สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียยืนอยู่หน้าร้านตือฮวนเกี้ยมไฉ่เจ้าเก่านะฮะ อันนี้ร้านอยู่ตรง ถนนพระพาชัยนะฮะ ถ้าเราจะเข้าไปทาง ไหว้แต่ฮ่องกงนะฮะ ร้านอยู่ซ้ายมือ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าวันนี้ ตือฮวนเกี้ยมไฉ่ร้านนี้เขา ขายอะไรบ้าง อันนี้ ชื่อร้านอะไรฮะเนี่ย ชื่อร้านตือฮวนเนาะ ก็เดี๋ยวเฮียพาเข้าไปดูก่อนว่าเขามีขายอะไรบ้างก็ ตือฮวนก็จะเป็นพวกไส้หมูนะฮะ อันนี้เป็นอาหารจีนคนจีนโบราณนะฮะ ก็ร้านที่ขายแบบนี้เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะฮะ ก็มีไม่กี่ร้านอยู่ ชื่อก็บอกแล้วนะฮะตือฮวนเกี้ยมไฉ่นะฮะก็คือเป็นไส้หมู กับเกี๊ยมไฉ่อันนี้เขาจะกินกับกินกับข้าวนะฮะ ก็คล้ายๆกับแกงจืดนะฮะ แต่ว่าจะใช้เป็น เอ่อไส้หมูอันนี้ สมัยเด็กๆเขาเรียกว่า จุกบี้ถูกไหมฮะอันนี้เรียกจุกบี้ไหมฮะ จุกบี้นะฮะจุกบี้นี่ก็คือเป็นไส้หมูนะฮะที่เอาข้าวเหนียวมายัดใส่เนาะ เดี๋ยวถามร้านเขาดีกว่าผมอธิบายเดี๋ยวจะงงๆ อ่ะจุกบี้ทำยังไงฮะเนี่ย
ที่ข้างนอกมีใส่ถั่วกับแปะกล้วยสองอย่าง
มีข้าวเหนียวกับ
แปะกล้วยแล้วก็ถั่วลิสง
ข้าวเหนียวแปะกล้วยแล้วก็ถั่ว
ครับ
ถั่วดำยัดไส้ไปเนาะ หากินยากนะฮะจุกบี้นี่ บอกเลยว่า ถ้าไม่ใช่คนจีนเก่าแก่โบราณหน่อยก็ จะไม่รู้จักกันนะฮะ ในตือฮวนนี่เขา มีใส่อะไรบ้างอะชามหนึ่งเนี่ย
มีกระเพาะลิ้นไส้หัวใจปอดครับ
มีกระเพาะมีไส้มีปอด
หัวใจแล้วก็มีปอดมีลิ้น
อ๋ออันนี้นะนี่นะเขาเดี๋ยวเขากำลังทำอยู่เนี่ย ก็ อันนี้ลักษณะต้มจะใสขาวนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วเหมือนกับต้ม ไส้หมูทั่วไปนะฮะ
ว่าเครื่องในเราล้างเอง
อันนี้ขายชามเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ธรรมดาหกสิบพิเศษแปดสิบครับ
เวลาหกสิบพิเศษแปดสิบ อ่าร้านนี้เปิดปิดกี่โมงฮะ
เอ่อแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ
เช้าถึงสี่โมงเย็น นี่เฮียพามาดูด้านในเขาเลยนะฮะที่เขาอยู่นี้เป็นซุปๆนะฮะ แล้วก็มีเกี๊ยมไฉ่ แล้วก็มีไส้ที่ยัด ไส้ข้าวเหนียวนะฮะเรียกจุกบี้นะฮะแล้วก็มีเครื่องใน อันนี้ตอนตอนสมัยเด็กๆนะฮะส่วนใหญ่เขาจะเป็นรถเข็นนะ เข็นมาตามซอยอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้ หากินยากแล้วนะฮะ โอกาสที่จะมาเจอร้านแบบนี้ ตาม ไปหรือ ตามห้างนี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะฮะ เราจะเจอได้ตามแถวเยาวราชอะไรพวกนี้ยังจะพอมีร้านอยู่